สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆ มาดู อาการ รั่วของซีลข้อเหวี่ยงนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็เป็นเครื่อง 260 นะครับ 260 เครื่องเล็กรุ่นเล็กนะครับ 260 260 นี่ก็ ปริมาณกระบอกสูบ นะครับ ปริมาตรนะครับ ปริมาณไม่ใช่ปริมาณ ปริมาตรกระบอกสูบประมาณ 24 กว่าๆนี่ครับ 24 จุดกว่าๆนี่ครับ 24 ขึ้นไปแหละ 24 หน่อยๆนะครับ ซีซีนะครับ คือ ปริมาตรกระบอกสูบนะครับ ถึงรุ่นเล็กนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ผู้หญิงก็สามารถตัดได้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ที่เยิ้มนะครับ คราบน้ำมันผสมกับฝุ่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คืออาการซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงก็จะอยู่นี่นะครับ อยู่ที่ตัวเครื่อง อยู่หลังไอ้นี่นะครับ ต้องถอดบูเล่ไอ้ตัวจานไฟออกก่อนนะครับ จานไฟตัวนี้ มันก็จะมีซีลอยู่ อาการนะครับ อาการมาตอนแรกก็คือเครื่องติดยาก แล้วก็เจ้าของเครื่องก็ สตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับ แล้วก็แยกน้ำมัน กดจนไอ้ ลูกยางแยกน้ำมัน กดน้ำมันนะครับ ที่ตูดคาบูนะครับ ลูกยางที่ตูดคาบูแตกนะครับ นี่ครับลูกยางตัวนี้แตกนะครับ มาตอนแรกนะครับลูกยางตัวนี้แตก นี่ครับลูกยางกดน้ำมันตัวนี้แตกนะครับ ถือว่าสตาร์ทไปด้วยแยกไปด้วยประมาณนี้ครับ มันไม่ติดนะครับ ก็แยกจน ลูกยางมันแตกนะครับ <coughs> ก็เอามาหาผมนะครับ ผมก็คิดว่า ไม่มีอาการอื่นนะครับ ผมจึงเปลี่ยนไอ้ลูกยางกดน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เช็คดูอย่างอื่น เปลี่ยนเสร็จก็จูนคาบูใหม่ แล้วก็ลองติดเครื่องดู ก็ติดนะครับเครื่อง ติดนี่ไม่ได้ว่าติดเลยนะครับ ได้ล่อนะครับ ตอนแรกไม่ติดนะครับ ดึงไม่ติดทำท่าจะติดเหมือนไม่แต่มันไม่ติดนะครับ ผมก็เอาน้ำมันล่อ ล่อแล้วก็ติดนะครับ ติดแล้วก็เร่งเร่งก็เร่งได้นะครับ แต่ปล่อยไว้สัก ประมาณสัก ไม่ถึง20วินะครับ ถ้าเราไม่เร่งต่อนะครับ เครื่องมันจะค่อย drop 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 จนดับนะครับ พอดับแล้วก็ติดใหม่ก็ติดนะครับ ถ้าปล่อยไปปล่อยไว้นะครับ ไม่เร่ง ติดแล้วเราไม่เร่งต่อ ติดเราเร่งตอนแรกอยู่นะครับ พอติดปั๊บเราก็เร่งเร่งบึ้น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 อยู่นะครับ พอเร่งเสร็จก็ปล่อยคันเร่งแล้วก็ปล่อยดูว่ามันจะมีอาการอะไรไหมครับ รอดูผลนะครับ ก็ปรากฏว่าเครื่องดับนะครับ ประมาณ 20 วินาทีนี่นะครับ เครื่องดับครับ เครื่องค่อยๆค่อย drop ลง drop ลงนะครับ เบาเบาแล้วก็ดับนะครับ ผมก็สงสัยว่า เป็นไม่น่าจะเป็นกับคาบูนะครับถ้าเป็นกับคาบู มันน่าจะติดยากนะครับ แล้วก็เร่งไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ไอ้นี่ก็ติดแล้วก็ ติดครั้งที่สองที่สามก็ติดง่ายนะครับ ยากแต่ตอนแรกตอนรอน้ำมันล่อนะครับ นี่คืออาการของซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะครับ ถ้าติดยาก ใช้น้ำมันล่อติดนะครับ พอติดแล้วดับดับแล้วก็ติดนะครับ ติดใหม่ก็ติดนะครับ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆหมายความว่าจนเครื่องมันเย็นแล้วมาติดก็ไม่ติดนะครับ ต้องเอาน้ำมันล่ออีก นี่คืออาการของซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะครับ เห็นไหมครับ เลอะไปหมดเลยครับ คอยจุดระเบิดก็เลอะนะครับ การรั่วของซีลข้อเหวี่ยงจะแบ่งเป็น2ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือ รั่วจากภายในออกภายนอก ภายในก็คือภายในห้องแข้งนะครับ เมื่อลูกสูบ เลื่อนตัวลงมา จากศูนย์ไตบนครับมาศูนย์ไตล่างนะครับ ก็จะทำให้ มีแรงอัดนะครับ ภายในห้องเผาข้อเหวี่ยง ภายในห้องเผาข้อเหวี่ยงก็จะเป็นส่วนผสมของอากาศกับน้ำมันที่เป็นเชื้อเพลิงผสมกับ2ทีนะครับ ก็จะดันออกมาทางซีลข้อเหวี่ยงที่ตัวที่มันรั่วนะครับ ก็จะรั่วเลอะแบบนี้นะครับ ส่วนรั่วอีกแบบหนึ่งก็คือการดูดเอาอากาศจากภายนอกเข้าไปในห้องแข้งนะครับ โดยผ่านซีลข้อเหวี่ยงที่มันรั่วนะครับ การดูดเข้าไปก็คือเมื่อลูกสูบเลื่อนจากล่างขึ้นไปบนนะครับ ก็จะเป็น แรงดูดทำให้ภายในห้องเผาข้อเหวี่ยงมีเป็นสูญญากาศครับ อากาศก็จะรั่วผ่านซีลข้อเหวี่ยงตัวที่รั่วได้นะครับ ปกติอากาศจะผ่านทางปากคาบูอย่างเดียวนะครับ ผ่านทางคาบู ถ้าอากาศมันผ่านทางซีลข้อเหวี่ยงที่รั่วนะครับ มันก็จะทำให้ส่วนผสมบางเครื่องก็จะดับนะครับ ถ้าเราไม่เร่ง นะครับ ส่วนผสมบางครับ เครื่องดับมันก็จะดับนะครับ นี่คือการรั่วของซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ส่วนมากมันจะรั่วตัวด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวที่มันติดกับไอ้ตัวคลัตช์นะครับ เป็นด้านหลังเครื่อง ด้านหน้า ก็ไม่ค่อยรั่วนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามันก็อยู่หลังถ้วยสตาร์ทตัวนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยเลอะนะครับ รั่วกันนิดหน่อย เวลาเราเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนคู่นะครับ เปลี่ยนหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนซีลของ รุ่นนี้นะครับ ตัวหน้าจะเล็กครับ ตัวหลังจะใหญ่นะครับ เล็กกับใหญ่ครับ ข้างหน้าเล็กข้างหลังใหญ่นะครับ เบอร์นี่ผมจำไม่ได้เลยครับ ก็มาให้เพื่อนๆดูอาการ ซีลรั่วมันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆเห็นเครื่องเจ้าของมีน้ำมันเลอะนะครับ เลอะออกมาแบบนี้นะครับ โดยมันไม่ได้รั่วออกมาจากตัวถังนะครับ ถังไม่มีสิทธิ์จะรั่วสาดมาแบบนี้นะครับ เพราะถังอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าจะรั่วก็คือซึมออกไปจากคาบูก็ มันก็ไม่รั่วมากแบบนี้นะครับ เพราะว่าคาบูเวลาทำงานมันก็จะดูดน้ำมันไปแล้วก็ ไหลกลับมานะครับ นอกจากว่าสาย สายมันแตกนะครับ สายมันแตกแล้วก็มันก็จะซึมอยู่ตามนี้นะครับ อยู่ตามถังนะครับ มันจะไม่เลอะมาตามตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ไม่เลอะที่ตัวเครื่อง ไม่เลอะมาที่คอยแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นอาการแบบนี้นะครับ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าซีลรั่วนะครับ ประกอบกับเครื่องติดยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆถอดเปลี่ยนซีลได้เลยนะครับ ผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักว่า อาการของเครื่องรุ่น 260 นะครับ อาการติดยาก สาเหตุเกิดจากซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะครับ ติดแล้วทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ 20 วินาทีนะครับ หมายความว่าติดแล้วเราไม่เร่งต่อ เราเร่งในตอนแรก พอเร่งเสร็จเราก็ไม่เร่งต่อ เครื่องมันก็ค่อยๆเบาเบาเบาจนดับนะครับ นี่ครับคืออาการของซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะครับ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ